สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel วันนี้เราอยู่กับ PS S1000 เหมือนเดิมครั้งที่แล้ว เป็นไงพี่เราบอกไว้ว่ากี่เดือนนะเอ้ยกี่ปีนะ
ปีหนึ่งครับผมปีหนึ่ง
ปีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ครั้งที่แล้วพี่เขาบอกว่าปีหนึ่งเหรอจะกลับมาให้เรารีวิวใหม่แต่ปรากฏว่าวันนี้ผ่านเวลาไปกี่เดือน
ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเดี๋ยวเราจะมารีวิวดีกว่าว่า3 เดือนผ่านไปรถพีเอสเขาจะมีของแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปดูก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารถพีเอสเขาผ่านมา3 เดือนเนี่ยเขาแต่งอะไรไปบ้าง
ครับ
โอ้แต่ตอนนี้แมง ฝ้าขึ้นนะฝ้าขึ้นแว่น
เหรอ
โอเคก็เดี๋ยวให้เพชรรีวิวของแต่งนะครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีอันดับต้นๆก็ที่ในสายตาเราเห็นก็จะมีแผงคอเนาะ ตัวนี้นะครับ ประมาณ 7,000 กว่าบาทตัวนี้ครับ
แผงคอนี่เป็นงานของอะไรพี่
เป็นงาน CNC งานไทยครับผม
งานไทย 8,000ใช่ไหมพี่
ครับผมใช่ ใช่ครับประมาณ8แล้วก็จะมีปั๊มเมมโบโลโก้แดง นะครับ ตัวนี้ประมาณ 22,000
แล้วไอ้น้ำสีฟ้านี่มันมีสีอะไรบ้างพี่นอกจากสีฟ้าเนี่ย
ประมาณนี้ มันก็จะมีหลายสีนะ 3-4 สีนะจะมีสีเหลืองสีแดง
อือฮึ
สีฟ้าแล้วก็จะเป็น สีเล็กสักสีเนี่ยแหละที่เห็นนะเห็นมันมีหลายสีอยู่
อ่ะฮะ ราคาแพงไหม
ประมาณ500เนาะกระปุกหนึ่งอะ
อ๋อก็ไม่แพงเนาะ
กระปุก เล็กๆอะนั่นนะครับ
ใช้กี่กระปุกพี่
ประมาณ2 กระปุกถึง2 กระปุกไม่เกินนี่แหละ
อ่ะงั้นแพงละ
ครับผม
<laughs>
<laughs> เอาแพงใช่ไหม
โอเคแพงละแพงละต่อเลยพี่
โอเคครับ แล้วก็จะมี ไอ้น็อตแผงคอเนาะตัวนี้แล้วก็ไล่น็อตไทเทเนียมนะครับ
อ่ะฮะ ประมาณเท่าไหร่พี่ชุดนี้
ถ้าน็อตเนี่ยตีเป็นทั้งคันไปเลยดีกว่าทั้งคันเนี่ยน็อตรวมทั้งโปรโบสีดำด้วยนะประมาณ 8,000
ทั้งคันเท่าไหร่พี่ อือฮึ ประมาณ 8,000เนาะ
ใช่เพราะยังไล่ไม่หมดนะครับก็เหลือฝาถังที่ยังไม่ไล่
อ๋อเหลือฝาถังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ที่ยังไม่ได้ไล่น็อตนะครับ
โอเค พี่แล้วตรงนี้มันไอกระปุกของอะไรอะพี่ทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าของโบอะ
มันเป็นของเกลสปีดตัวนี้ครับผม
ต่างจากโบไงพี่
ไม่รู้นะมันสวยอะ <laughs> ถูกใจใช่ใช่
สวยใหญ่มันดูใหญ่กว่าปะ
มันการในการยึดเกาะมันอาจจะดูแข็งแรงกว่านะครับโบมันจะยึดที่ หูกระปุกเลยใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่
นั่นแหละใช่แต่ตัวนี้มันจะมีเหมือนเป็นโอลิงยึดมันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ประมาณ 1,500 ครับผมตัวนี้
1,500เนาะ
ใช่
โอเคต่อเลยครับพี่
นั่นนะครับ แล้วก็จะมี ก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับตัวนี้ก้านคลัตช์
การคันนี้ของ
ประมาณของ TWM
อ๋อโอเคพี่
นะครับ ครับผมเอาตัวนี้ประมาณ 4,500
การคัดใช่ไหม
ครับผมใช่
โอเค
แล้วก็จะมีการ์ดแฮนด์ ของไลเทคนะครับตัวนี้
การแฮน อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ของไรเทค
อยู่ที่ 8,000 ครับผม
เฉพาะการ์ดอะนะ
ใช่ครับเป็นคาร์บอน
ตัวนี้ตัวเดียวเลย 8,000
ใช่ครับเพราะราคาเพราะโลโก้นี้เลยอ่ะน่าจะเพราะตรงนี้ที่มัน 8,000
เพราะตัวนี้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีตัวนี้นี่คือ
ใช่
ไม่ถึง 8,000 ใช่ป่ะพี่
<laughs> ใช่ก็เห็นมีเขาทำกันประมาณ1,000 กว่าบาทก็มีนะ
โอเค
<laughs> นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมาไล่ตรง คิวเมเจอร์นะครับประมาณ 18,000 ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
18,000เนาะ
ใช่
เห็นบางคนมันมีสีประหลอดด้วยทำไมพี่ไม่เอาสีประหลอดมาเลย
มันไม่ดำไง
อ๋ออยากคุมโทนดำ
<laughs> คือพี่ใช่ใช่ทนดุดุนั่นนะครับ
โอเค
ใช่ แล้วก็ไล่มาจะเป็นอุดกระจกของ Evotech นะครับตัวนี้ประมาณ
อีโวเทค
2,500 ได้
2,500นะ
ครับผมใช่
กระจก
แล้วก็จะมีหัวคาร์บอน
อันนี้คือต้องบอกว่าเพื่อนเพื่อนเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วถูกป่ะคลิปที่แล้วอันนี้ยังไม่แต่ง
ครับ ใช่ครับยังเดิมๆ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ18,000 19,000ประมาณนี้ครับครับผม
ไอ้ตัวนี้เฉพาะชุดไหนชุดแค่กรอบตรงนี้
นี่กับตรงนี้
สองฝั่งยังไม่รวมเข้าไปข้างในตรงนี้เนาะ
มันแยกกัน 2ชิ้น ก็ยังไม่รวมตรงนี้
หรือว่า อ๋อโอเค
นะครับแยกกันหมดเลย
ครับต่อเลยพี่
ครับผมแล้วก็จะมีกันสะบัดนี่ตรงนี้นะครับเกือบลืม
หลบไปตรงนี้
หลบมุมอยู่นะครับกันสะบัดของโอลินนะครับ
ตัวนี้นะเพื่อนนี่คือตัวนี้นะ
ใช่ครับ
โอลินนี้เท่าไหร่พี่
นั่นนะครับ ประมาณ 12,000ครับผม
12,000เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็จะมีปีกนี่
อันนี้ของเดิมมันมีมาไหมพี่นั่งคุยเนี่ยมา
ของเดิมไม่มีมาอันนี้เพิ่งใส่ ตอนนั้นก็ยังไม่ใส่นะนั่นแหละเพิ่งใส่ เฮ้ย น่าจะเพิ่งใส่
เฮ้ยใช่ตอนนั้นผมยังไม่เห็น
นั่นแหละ ใช่ จำไม่ได้แล้วตอนนี้ราคาประมาณ3,500
อันนี้งานของอะไรพี่
เป็นงานไทยทั่วไปครับผมนั่นแหละ
3,500เหลือคู่หนึ่งอะนะ
ใช่คู่หนึ่งเป็นคาร์บอนแล้วก็จะมีสายถักเอิญนะครับสายถักเอิญนะครับพร้อมหัว
อ่ะฮะ
นะครับแต่ของผมไม่เน้นปลดเร็วนะครับเพราะไม่ถอดตัวนี้ทั้งชุดหน้าหลังรวมกันก็ประมาณ 15,000ที่ทำมา
หน้าหลังหมายถึงว่าทั้งเส้นใช่ไหมสาย
ใช่ทั้งเส้นทั้งหัวเลย
อ่ะฮะ
นะครับแล้วก็จากร้านบิ๊กวิว
อือฮึ
นะครับนี่ผู้สนับสนุนครับผมแล้วก็จะมีปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกเดิมนะ
ต่อเลยพี่
ทำสีมา
สวยนะผมว่างานสวยนะ
ดู หรูอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นแหละ
ใช่ ทำสีมาอะไรพี่
ประมาณ 2,500ที่ทำมานะครับ
อันนี้ทำเองป่ะพี่หรือว่า
ใช่ครับท่านก็ทำเองครับอยู่สี
ทำเองด้วย
<laughs> ครับผมใช่
โอ้โห
คือดัดแปลงไปทั่วครับอันไหนที่มันพอทำได้ก็ทำเองนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบอย่างของZX6อ่ะจะมาทำได้ไหมพี่
ได้เหมือนกันนะถ้าได้ผมมันเป็น นิชินใช่ไหม
ใช่นิชินเป็นชิ้นสีดำ
นิชินมันก็ได้อยู่ครับ
ได้เนาะ
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่เผื่อคน
ก็ประมาณ 2,000 ประมาณนี้ครับ
2,000นะ
ใช่ครับทำได้ แล้วก็ไล่ต่อเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ
ก็จะมี กันล้มนะครับกันล้มนี่ขอไล่เป็นทั้งชุดแล้วกันเนาะ
ได้
กันล้มหน้ากลางหลังนะครับ ประมาณ10,000ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี
ต่อ
จานเบรกนะครับผมตัวนี้ประมาณ 25,000
อันนี้ของอะไรพี่โบป่ะ
Brembo ครับผมนี่ตัวนี้โลโก้อยู่ประมาณช่วงแถวๆนี้
เนี่ยมันกอกแกกกอกแกก
ใช่ครับนั่นแหละใช่
ถูกป่ะพี่ ถ้ามันไม่กอกแกกมันจะไม่แพงนะ
ใช่ ตัวนี้ ขับไปนี่กุ้งยุ่งกิ้งเหมือน มีกระดิ่งในรถเลย
เหมือนเราได้ติมป่ะพี่
<laughs> ใช่แล้วก็จะมี ล้อนะครับล้อมาเช็ดนะครับหน้าหลัง
สะอาดยังพี่
เรียบร้อยครับเช็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ทำสีแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนแรกสีทอง
ของเดิมสีอะไรอ่ะ คลิปที่แล้วสีทอง
ใช่อันนี้เปลี่ยนสีใหม่
อ้าว ใช่เหรอวะ
ตัดใหม่ไปเลยเพราะว่าตอนแรกถ้าใส่ล้อทองกับจานเนี้ยมันไม่เข้ากันไง
อ๋อ
รถมันไม่ดุก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำเลยทำสีเอง
ทำสีเองด้วย
สบายใจใช่
แล้วอย่างนี้ถามหน่อยพี่พอเราจากสีทองเราทำเป็นสีดำเนี่ยราคามันจะตกป่ะ
ตกหรือเปล่าน่าจะไม่แน่ใจราคามันน่าจะสีดำน่าจะถูกกว่าสีทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่สำหรับผมไม่ซีเรียสเพราะว่าไม่ได้คิดขาย
เอาที่ชอบเนาะ
ใช่ <laughs> นั่นนะครับ แล้วก็ครับผมแล้วก็จะมี
มา
ใกล้กัน กาดหม้อน้ำเนาะกับกาดออยนะครับตัวนี้
อืม
ประมาณ 5,000 กว่าบาท
โอ้ 5,000เอ้ยพี่เมื่อกี้ไม่ได้บอกล้อเลยล้อเท่าไหร่พี่
นะครับ ใช่ ล้อประมาณ100,000ประมาณ100,000 120,000
ประมาณ 100,000 120,000ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ยางอีกประมาณ 16,000ยางนะเปลี่ยนใหม่มาแล้ว Pirelli
ยางเบลลี่
ใช่
ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ SC โอ้แล้วก็จะมีไล่มาจากตรงนี้เลยเนาะฝาถังนะครับ AR นะครับผม
ฝาถัง AR เท่าไหร่พี่ตัวนี้
AR อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทตัวนี้นะครับสวยๆตัวนี้ครับเหลือน็อต
ครับแล้วก็เนี่ย
ตัวนี้ กันรอยถังคาร์บอนนะครับอยู่ประมาณ 4,500 ได้ตัวนี้ครับ
4,500 ของอะไรพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำราคาจำไม่ได้มันติดมาเลย นั่นนะครับ แล้วก็จะมีเบาะนะ
เบาะนี่ทำ
เบาะของ Redline โอเคร้านนี้บริการดีครับใช้ได้
เท่าไหร่พี่เบาะตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 6,900
6,900ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่มันหุ้มไม่ได้ไงใส่เจลให้แฟนด้วย
เจลเห็นร้านเขามีสีทองกับสีน้ำเงินใช่ไหมพี่ของพี่
ใช่ใส่เจลสีทอง
สีทองหน้าหลังว่าพี่ใส่เจลหรือว่า
ใช่ ใส่ให้แฟนอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่เมื่อย
อ๋อ
<laughs> ทำเพื่อสายซ้อน
feeling เป็นไงพี่ต่างไหมต่างจาก
ก็ เมื่อยน้อยลงนะในการนั่งลองไปนครปฐมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็
อือฮึ
สบายขับได้สบายแฟนไม่บ่นแล้วก็จะมี ไล่มาตรงนี้เนาะ
เรามานั่งกันอีกแล้วว่าพี่มา
ครอบเฟรมนะครับครอบเฟรมของดิมเบอร์เกอร์นะครับ
เท่าไหร่พี่
ซ้ายขวาก็ประมาณ 20,000
20,000
ใช่ครับ
เฉพาะเข้าเฟรม
ใช่ครับ
โอเค
แต่ตัวนี้แพงกว่านะ
แพงกว่าอีกเหรอ
ใช่ตัวนี้มันทำยากกว่านะตัวนี้
ตัวนั้นมันไม่ใช่เข้าเฟรมเหรอพี่
มันเป็นแฟร์ชิ้นบน fairing ตัวนี้อยู่ประมาณ 25,000 ชุดหนึ่ง
ชิ้นเล็กกว่าเนี่ยนะ
มันยากกว่ามันความยากมันยากกว่าตัวนี้
อ๋อ
ใช่ก็คือความยากของชิ้นงานมันยากกว่ามันเลยแพงใช่
ก็เลยแพงกว่า
นั่นนะครับ
โอ้
แล้วก็จะมี กาดกันแข้งเนาะ
การแข่งของ
ของ GB นะครับตัวนี้ซื้อมาอยู่ประมาณ
GB Racing เท่าไหร่พี่
5,500
5,500
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอกตรงนี้เป็นอกของ BMW เลยของแท้นะครับ ตัวนี้
เท่าไหร่พี่
ถ้าตามราคาหน้าศูนย์เลยนะ
อือฮึ
ประมาณ 75,000
ฮะ
ตัวนี้ครับ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก
ไออกล่างเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ เป็นอะไรที่แบบอยากได้มากเลย ไปดูของริมของอะไรมาหลายอย่างแล้วมันไม่ถูกใจก็เลยมา
ของริมมันต่างกับ
จบที่ตัวนี้มันต่างกันตรงคีบนี้มั้ง แล้วก็จุดยึดตรงนี้ที่มันจะรูน็อตต่างๆ ครบหมดเลย
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วเป็นงานคาร์บอน คือเป็นอะไรที่คิดว่า
คือแม่ง
ถูกใจ ก็จะมีนี่นะครับ เกียร์โยงเนาะ เกียร์โยงของจิเลต
กิเลส
ครับผม
เท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ประมาณ 25,000 ประมาณนี้ครับ
25,000
ใช่ แล้วก็ท่อ AR
ท่อ AR อันนี้ติดสติ๊กเกอร์ AR หรือเปล่าพี่
เนี่ย AR แท้ครับ <laughs> ไม่
<laughs>
AR แท้ดูจากโลโก้ ท่ออย่างเดียวก็อยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทแล้ว แล้วก็รวมคออีกประมาณ 20,000 กว่าบาท เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ 70,000 อ่ะ
โอ้โหแค่ท่อนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละประมาณนี้ที่ไปเช็คราคาของคอมา
เห็นแล้วปาดเหงื่อเลย
ใช่ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ใส่เพิ่มมา
ตัวนี้เป็นงานของ
ก็คือ ไม่แน่ใจเป็นงาน
ริมป่ะพี่
ไม่แน่ใจเป็นงานอะไร มันไม่ใช่งานริมอ่ะ ใช่ แต่งานสวยโอเคอยู่นะ อยู่ประมาณ 5,500
5,500นะ
ใช่
พี่ผมว่าอย่าเพิ่งลุกเลยมันน่าจะมีอีกแหละตรงเนี้ย
อ๋อ <laughs> ก็ตรงนี้ใส่แจ้งหมดแล้วเนาะ
<laughs> อ๋อตรงนี้ก็คือหน้าหลังที่บอกใช่ไหมสาย
ใช่ สาย 15,000ใช่ครับ
15,000ใช่ไหม
แล้วก็จะมีรุ่นนี้จะไม่มีพักเท้า
เฮ้ยพี่ เห็นอันนี้สะดุดตามากเลยโบ้เนี่ย
ตัวนี้ก็ทำสีมาเหมือนกัน ใช่ และ
เท่าไหร่พี่
โลโก้ท้อนแสงนะ ครบชุดหน้าหลังอ่ะ 2,500
สะท้อนแสงด้วยอ๋อนี่โลโก้คือทำเอง
ใช่ โลโก้สั่งของร้านกาตนะนะครับ
อืม
สั่งปริ้นแล้วก็เข้ารูปพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็ติดเข้าไปแล้วก็พ่นเคลียร์ทับอีกทีหนึ่ง
นานๆไปมันจะซีดไหมพี่
ไม่ติดไม่ติด
ซีดเนาะ
ตัวนี้มันพ่นทับ มันไม่ได้ว่าติดติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะ
อ่ะฮะ
ติดติ๊กเกอร์ปุ๊บพี่พ่นเคลียร์ทับอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วมันจะสะท้อนแสงไหมอ่ะ
นั่นแหละ ใช่สะท้อนแสงลองเอาไฟฉายส่องสะท้อนเลยกลางคืน
อ๋อโอเค
นั่นแหละสวย
อันนี้จานเดิมป่ะพี่
จานตัวนี้ของโอ้ลืมเลย
เออก็ว่าอยู่มัน
ของอัลฟาอัลฟา
ไม่เหมือนของเดิมนะจานตัวเนี้ย
จานอัลฟาอยู่ประมาณ10,000ประมาณเนี้ย
10,000
ใช่ครับ
แค่จานหลังอันเดียวนะพี่
ครับผมสวย
ที่
<laughs> เน้นสวย
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีนี่อุดท้าย ปิดท้ายนะครับอยู่ประมาณ
ท้าย
3,500
3,500เนาะ
ใช่ครับ
แล้วไฟท้ายนี่ไฟท้าย
ไฟท้ายนี่ประมาณใช่ไฟท้ายแต่งครับ มีไฟเลี้ยวในตัว อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนาะตัวเนี้ย
5,000
ใช่ครับ
โอ้แค่ไฟท้ายเดียวนะ
ใช่ ของ BM แพงทุกอย่าง ไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็หมื่น
เออว่ะ
แล้วก็จะมีชุดโซ่
อันนี้แอบไปเปลี่ยนชุดโซ่มาป่ะพี่
โซ่สเตอร์ ใส่มานานแล้ว แต่เพิ่งบอก <laughs> ลืมครั้งที่แล้ว
อ๋อ
ชุดโซ่สเตอร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท มันเป็นโซ่สเตอร์ล้อเดิมกับล้อมาเช็ดสเตอร์ใส่ด้วยกันไม่ได้
อ๋อต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อฮะ
นั่นนะครับ ก็เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนู้นละ แล้วก็จะมีชุดพักเท้าหลังเดิมๆจะไม่มีมาก็ใส่เพิ่ม
โอ้โหเติมแม้กระทั่งพักเท้า
ใช่พวกนี้
เท่าไหร่พี่
ชุดหนึ่งถ้าเป็นราคาศูนย์อยู่ประมาณ20,000เกือบ20,000นะ
ชุดเนี้ยนะ
ชุดนี้กับชุดเบาะเนี่ย นั่นแหละ
โอ้โห
ใช่
แม่งแพงจริงกว่าของ BM เนี่ยพี่
แพงแพงแพงทุกอย่าง
ทั้งคันตอนนี้แต่งไปประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
ถ้าลองนั่งถ้าลองคิดดูนะครับ
อ่ะฮะ
ก็อยู่เกือบ 600,000นะรถคันนี้ของแต่งใช่ของแต่งนะ
600,000 ใช่ไหมเฉพาะของแต่งถูกป่ะยังไม่รวมราคารถถ้ารวมราคารถเท่าไหร่พี่
ใช่ รวมราคารถถ้าตีราคารถมือหนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบล้านล้านล้านกว่าบาทล้านสี่
อือฮึ
นั่นแหละประมาณเนี้ย
1.4 ล้านรวมทั้งคัน
ใช่
โอเค
ครับผมก็ถือว่า เป็น รถที่แบบ ในฝันเนาะ ใส่ให้เต็มนะครับ นั่นแหละ
ก็คือใครฝันอยากจะทำอะไรก็ทำให้สุด
เออใช่ทำให้สุดครับนั่นแหละมันจะได้สบายใจนะครับ
ตอนนี้สบายใจแล้วยัง
เกือบละเกือบสบายใจละ
กระเป๋าตังค์สบายไหมพี่ตอนนี้
<laughs> เบาเบาหวิวแล้วตอนนี้ครับ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพี่เอจะแต่งอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันเนาะเพื่ออาจจะมีแบบของเทพๆหลุดมาบ้างอะไรอย่างงี้ฮะพี่
อีกนานเลยครับผมครับผม
อีกนาน ครั้งที่แล้วพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
<laughs> หมดไปเยอะครับตอนนี้
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.